อย่ายิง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 อีกทีเดียวกูตายแน่อุ้ยช้างช้าง ช้างช้างช้างอย่าเพิ่งตีนะขอเลือด เลือดกูอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Devil Play Game เราจะไปเล่นเกม Arslan The Warrior of Legend ใน part ที่ 20 ครับ
神前決闘、
การตัดสินต่อหน้าทวยเทพเหรอ
それは一体。
มันคืออะไรอ่ะ
神前決闘とは
การตัดสินต่อหน้าทวยเทพนั้นได้ยินมาว่าเป็นวิธีทดสอบพิเศษ
シンドゥラ国における特殊な裁判法と聞きます。
และอาณาจักรชินดรา
争う2名が武器を取って決闘し、
สองคนเข้าปะทะกันต่อสู้กันด้วยอาวุธ
その勝者を
ผู้ชนะจะได้รับการยกย่องจากทวยเทพ
神々の名において正義と認める
และเป็นผู้ที่ชอบธรรม
という。
うん、その通りだ。
ก็ตามที่ว่า
つまり俺とガーデービーが1対1で
หรือก็คือข้ากับกาเดวีต้องสู้กัน1
戦い、
ต่อ
勝った方が次期国王となる。
1ผู้ชนะ จะได้เป็นราชาคนต่อไป
シンドラの王様はよっぽど自分で責任を取るのがお嫌いらしいな。
ราชาของชินดาดูท่าคงไม่อยากรับผิดชอบด้วยตัวเองล่ะสินะ
結局は神に判断を押し付ける。
สุดท้ายก็โยนความรับผิดชอบไปให้ทวยเทพเป็นผู้ตัดสิน
私も
ข้าเอง
ただ勝った方が正しいというやり方は
ก็คิดว่าการให้ผู้ชนะเป็นผู้ชอบธรรมมันแปลกเกินไป
おかしいと思う。
まこと
อย่างที่ฟาบาทพูดนั่นแหละ
殿下のおっしゃる通りでございます。しかし神前決闘にも利点があります。
แต่การ ดวลกันต่อหน้าทวยเทพก็มีข้อดีเช่นกัน
犠牲者はたった一人で済むことです。
เราจะต้องไม่ต้องส่งผู้คนไปสู้กันในสนามรบ
この神前決闘だが、
แต่การต่อสู้ต่อหน้าทวยเทพนั้น
代理人に戦わせることもできる。
สามารถส่งผู้อื่นไปแทนได้
そこで折り入って頼みがあるのだ。
เพราะอย่างนั้นเราอยากจะขอร้องอะไรหน่อย
ダリューン卿に俺の代理人として戦ってもらいたいのだ。
อยากจะขอให้ท่านดาริว ออกไปสู้แทนข้าที
は？
俺はダリューン卿に
ท่านดาริว
シンドゥラ国と俺の命運を委ねることにした。
ชะตากรรมของอาณาจักรชินดาข้าขอฝากเอาไว้กับท่าน
快く引き受けてもらえればありがたい。
ช่วยตอบรับหน้าที่นี้ได้หรือไม่
迷惑ですな。
ยุ่งยากจังเลยนะ
まさか決闘に勝つ自信がないというのではあるまい。
อย่าบอกนะว่าท่านดาริวไม่มั่นใจในการดวลครั้งนี้
ご解釈はお好きなように。
อย่าเข้าใจผิดไป
私はアルスラーン殿下の使。
ข้ารับใช้เพียงฟาบาทอัตลันเท่านั้น
殿下のご命令がない限り、
หากฟาบาทไม่ออกคำสั่ง
どのようなご用もお引き受けできぬ。
ต่อให้เป็นคำขออะไร ข้าคงตอบรับไม่ได้
我がシンドラを
ข้าจะปล่อยให้กาเดวีทำกับชินดาตามใจชอบไม่ได้
ガーデービーの好きにさせるわけにはいかない。身勝手な話かもしれないが、
นี่อาจเป็นคำขอที่เห็นแก่ตัว
アルスラーン殿、
ท่านอัตลัน
どうか俺に力を貸してくれぬか。
ได้โปรด ช่วยเป็นกำลังให้ข้าที เอาไง
わかりました。
ข้าเข้าใจแล้ว
ダリュン、
ดาริว
お主に頼めるだろうか。
ข้าขอฝากให้เจ้าทำได้หรือไม่
殿下のご命令とあらば。
หากเป็นประสงค์ของฝ่าบาท ไม่สู้เองซะ ราเชนด้า มาแล้ว เอา นี่มันสู้กันหรือมันเผาเมืองกันแน่วะเนี่ย
ラジェンドラ殿、
ท่านราเชนด้า
あのバハーデルという男は
ชายที่ชื่อบาฮาดุส
よほど強いのでしょうか。
เป็นใครกันอ่ะ
いや、
มันไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกไม่ใช่คู่มือของท่านดาริวหรอกนะ
ダリューン卿には到底及ばぬ。
ต่อจากนี้ เพื่อหาผู้สืบทอดบัลลังก์ที่พร้อมจะเสี่ยง จึงจัดการดวลต่อหน้าทวยเทพ ผลการดวลถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อาจล่วงล้ำได้ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจคัดค้านได้ ถ้าเช่นนั้นเริ่มได้อุ้ย พูดก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยว เฮ้ย อะไรกัน ดีมากบาฮาดุด ต้องเป็นแบบนี้สิรีบๆส่งสุนัขพักลงสู่อเวจีได้แล้ว
あの男はサメと同じだ。
ชายคนนั้นเห็นว่า
痛みを感じるということがないのだ。
ไม่รู้ถึงความเจ็บปวดเลยนะ
あなたは
นี่ท่าน
それを知っていて
รู้อยู่แล้วสินะเลยเลือกให้ดาเร็วเป็นตัวแทนในการต่อสู้ต่อหน้าทวยเทพเนี่ย
ダリューンを神前決闘の代理人に選んだのか。
落ち着け、アルスラーン殿。
ใจเย็นๆไว้ท่านอัตลัน
落ち着いてなどいられない。
จะให้ใจเย็นอยู่ได้ยังไงกัน
もし
ถ้าดาเร็ว
ダリューンがあの怪物に殺されでもしたら、
ถูกสัตว์ประหลาดพันนั้นฆ่าตาย
パルスの神々に誓って
ขอสาบานต่อหน้าทวยเทพของพัก
あの怪物とあなたの首を
ว่าจะตัดหัวของเจ้าและสัตว์ประหลาดนั่นไปแขวนอยู่หน้าประตูปราสาทของที่นี่
並べてここの城門にかけてやる。
落ち着きなされ、パルスのお客人。
สงบสติ ตัวเองหน่อยเถิดแขกจากพัก
ガーデービーが神前決闘の代理人を選んだのは
กาเดวีเลือกบาฮาบุตมาเอง
ラジェンドラより後の
การตัดสินใจของราเชนดาถือว่าถูกแล้ว
お客人の部下は無双の勇者。
ได้ยินนะว่านักรบของท่านถือเป็นผู้กล้าที่ไร้พ่าย
勝てる者はおらぬか
เมื่อตัวเองเสียเปรียบ
考えあぐねての人選であろう。それほど敵から恐れられる部下を
กาเดวีจึงเลือกชายคนนั้น นั่นแหละคือความหวาดกลัวต่อคนของท่านที่เป็นศัตรูของเขา
ご主公は信じておやりなさい。
เชื่อในตัวของเขาเถอะ
ダリューン。
ดาริว ไม่ต้องเป็นห่วงฝ่าบาท ข้าจะจัดการให้เอง มา1-1อะสบาย
殿下のため、
เดี๋ยว
誰が相手であろうと負けはせぬ。
ไหนว่า 1-1ไง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหมามาด้วยแล้วหมาไม่เคยกัดมันกัดกูคนเดียว ผู้นำจ่าฝูงหมาอย่างเงี้ยเหรอมาเลยหมาหมู่
体育は巨大だが
หมาหมู่หมาหมู่
動きは緩慢だ。
เอาโดนหินทับโง่แท้
うまくひるませば勝機がつかめるかもしれん。
ดีแต่กล้ามเลยไอ้สมองกล้ามเอ้ย
あの石柱、
เย้ย
当てればさすがのやつもひるむだろうか。
หินทับไปได้โดนกูด้วย หาทิ่มเข้าไป ว่าไง อย่าแพ้นะแน่นอน โอ้ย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  เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 เย้ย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 อย่า ฮ่าไม่โดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหลบได้เสร็จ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 ละ ไม่ต้องขิงเดี๋ยวมึงก็แพ้ เหลืออีกเสาเดียวเมื่อกี้นี้เสาเปล่าไปแล้วโถเอ้ย
そなたがあの王子の半分でもよい。部下を大事に思う人間であればよかった。そうすれば
มา เอาไม่โดนโทษที เฮ้ยมันล้มผิดฝั่ง โถเอ้ย
わしはそなたをとっくに王太子に定めていたであろ
เนี่ย เนี่ย เอาดิ
心得ております、父上。
ชแวบเอา
う。だと良いのだがな。
อุตส่าห์เก่งรอ พูดไม่ได้คำรามอย่างเดียว
まるで獣だな。
เป็นสัตว์ประหลาดเอ้ย ตีมาชแวบ ข้างหลังเพื่อนข้างหลัง ข้างหลังย่า จิ้มเข้าไปไม่โดน อย่าเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเกือบไป เฮ้ยชบฮึบเฮ้ยชบฮึบ ย่า เย้ย ง้างนานจัง เอ้ยย่า ย่า เอายังไง ชวบเอากูอยู่ทางนี้มึงเล็งไข่หรอกเล็งไข่หรอก แล้วไอหมาป่าพวกนี้มันไม่คิดจะทำอะไรกันเลยแหละ ตอนแรกก็เห็นเลือดขึ้นนี่ก็เป็นฝั่งศัตรู นี่มายืนชมรอกินเนื้อคนหรือไง เอาไปเอาไป ลุกขึ้นมา โดน อย่า โดนแหละดอกท้ายอ่ะ ตัวนี้ก็เหวี่ยงได้เหมือนกัน กระแทกเข้าไป ช่วย มันตีพวกเดียวกันโอ้ย เอา อย่า
ダリューンの勝ち、
ดาริวเป็นผู้ชนะหมายความว่าราเชนดาเป็นฝ่ายชนะ
すなわちラジェンドラの勝ちじゃ。あらゆる神々も湘南あれ。
เราทวยเทพเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจน
次の国王はラジェンドラに定まった。
ราชาคนต่อไป คือราเชนดา ชัยชนะเป็นของข้า
認めんぞ。
ยอมรับไม่ได้ ใครมันจะไปยอมรับได้กัน
認めるものか。
ガーデービー、
กาเดวี
不信心者よ。
คิดจะ
神々の裁きに対して異を唱えるのか。
ปฏิเสธคำตัดสินของทวยเทพอย่างนั้นเหรอ
神々が間違っている。
เจ้าพวกเทพนั่นมันเลือกผิดยังไงล่ะ
シンドゥラの王位は
บัลลังก์ของชินดาน่ะ
俺のものだ。
เป็นของข้า
貴様血迷ったか。
แกบ้าไปแล้วหรือไง
者ども、
ทหารทุกนาย
ラジェンドラを殺せ。
ฆ่าและชินดาซะ มา ก็ได้อยู่
ラジェンドラを殺せ。
สุดท้ายก็ต้องสู้อยู่ดี สุดท้ายกูก็ต้องสู้อยู่ดีราชามึงไม่มีความหมายเลยหรือไงฮะ
アルスラーン殿、ここは一旦脱出し、
อ้าวโหโล่มัน โอเค
安全に出られる門は南門だけだ。
เพนโลด
ここを抜けて脱出するぞ。
อย่า
俺はシンドラの次期国王
โอ้ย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 อะไรวะ
もはや引くしかないか。
โอ้โหมันไม่ทานหนีก่อนครับ หนีก่อนครับ เรื่องปัญหาไปไหนครึ่งหนึ่งอ่ะขนาดที่ผมตีโล่มันโล่มันไม่แหกเลยสักนิด โอ้ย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 โอ้เย็นเย็นเย็นไว้เย็นไว้ เลือดจ๋า เลือดจ๋า ย่า เอาดิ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 ย่า เฮ้ยเฮ้ยฆาตการเลือดด่วนๆไหนไอ้หมอนี่เอง มา ว่าไงพี่ ลุกขึ้น มา หมดยังตอนนี้ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายที ไปประตูเปิดแล้ว อิสราเอลลุยเลยยา เว้ย
門を閉じろ。奴らを逃がすな。
เฮ้ยไม่หนีอย่างนั้นหรอ ไม่คิดจะหนีอยู่แล้ว
ラジェンドラ殿、
และกล่องมันไม่มีเหรอที่เนี่ย
登場を迂回すれば俺の部下が守る門がある。
พระราชวัง ไม่มีของให้ drop ให้ประชาชนหน่อยอะ
外壁を伝っていくぞ。
เอาไว้โอ้ย ขยันจิ้มนักนะ ฝากด้วย เฮ้ย
ラジェンドラ様、
โอ้ยโอ้โหโดนจิ้มแม่งขัดคอมโบกู
よくぞご無事で。俺のことはいい。それより父上を、
เฮ้ยลาเจนด้ารอด้วย
王を急ぎ保護するのだ。
รอข้าด้วย
その後兵をかき集め、
มาแล้วเข้าพลังกิฟ
ガーデービーとの戦いに備えよ。
ขึ้นมา
はっ、
ขึ้นมา
承知しました。
ขอรับฝ่าบาทเฮ
何を使っても構わん。
้ย ยังจับกันไม่ได้อีกเลยข้ามาเร็วๆเข้าเป้
奴らを殺せ。
お願いいたします。
เออ
もうおやめくだされ。
ขอสักทีจะได้เปล่า
もはや貴様など頼りにせぬ。シンドラの王位は俺のものだ。
อย่า แพ้เราผ่านนี่หว่า
殿下は私が必ずお守りいたします。
เอา
アルスラーン殿、実にお見事。友として、心の兄弟として、
เจอแล้วกล่องเดี๋ยวตัวนี้ตัน
俺も鼻が高いぞ。
โอ้ยยังติด
仕方ない。
ดูดิดูดิ
終わらせ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดไม่โดนใครเลย อายไหมอายไหม โอ้โหตัวเดียวเนี่ยฆ่ามันเร็วๆเข้า ก็แค่นั้นแหละ แล้วจะไปนู้นยังไงอะ กระโดดจากนี้เหรอ นี่ไงโอ้โห เดี๋ยว
込められたか。
เดี๋ยวจะตาย
とにもかくにも襲い来る敵を倒すしかあるまい。
เฮ้ย
無事にここを出られればよいが。
โอเค ขอเก็บเลือดก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เลือดจ๋าโอ้ยขอบคุณมากที่เป็นเลือด ถ้ามันเป็น พลัง ถ้าไม่ตายนี่งานเข้าเลย โอ้ย ธนูรอบทิศ รอบทิศจริงๆ เนอะ ไม่โดน อย่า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  ได้อยู่ ได้อยู่ เอา โอ้ย เลิกยิงสักที
ジャスワンと
จัสวัน
お主が扉を開けてくれたのか。
มาช่วยเหรอ
ありがとう。
これはシンドゥラの神聖なる決闘。
ขอบคุณ นะมาสำนึกบุญคุณสักที
他国の王国に何かあれば
ไม่การกระทำมันสำนึกแต่คำพูดมันไม่ใช่เลย
我が国が恥にですが、これ以上の手助けはできません。
เอาอะไรอีกอะ
ここから先は
ประตูปิดอีกแก
自力でどうにかなさいませ。
เอ
ガーデービーの配下が妙なことをするものだ。おかげで道は開けた。
้ย โอ้ย เอาดิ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 
聖者はじめ、
อะไร
敵軍に大打撃を与えてやれ。
โอ้ย อย่ายุ่งดี
どれだけ兵を潜ませているのだ、ガーデービーめ。外壁から向こう側に行くしかあるまい。
เอา เอา อย่าเพิ่งยิงนะโอ้ยโดนยิงอีกอะ
このままでは。
ไหนวะ ข้างบนเหรอ
かなわなかったか。
เรียกม้าก็ไม่ได้ด้วยต้องเดินเอาเฮ้ยมันกระโดดข้ามไปได้ไงอะ
ダルーンは、皆は無事でしょうか。
ตามมาฟารังกิฟ
ガーデービーの兵に同じように襲われているだろう。だがアルスラーン殿の部下は皆強い。
เอาไว้ใครยิง ลุกลุก
むしろ一番死ぬ危険が高いのは俺たちで。
ช่วยกันหน่อย
素晴らしきご活躍。
โอ้ยโดนยิงอีกอะ ให้ตายสิ
英雄を解放すろうと見まごうばかりです。
อย่า ใช้อีกเอา ด่าหน้ากันเข้ามา500ตัวแล้ว
素晴らしきご活躍。
เลือดน้อยมาก
英雄を解放すろうと見まごうばかりです。
เอ้ยขอกล่องหน่อยครับ
ラジェンドラ様、
กล่องหน่อยครับ
カリカーラ王は
เอาไว้อีกที
我らが保護しました。
อย่า
兵を投入する準備も整っております。
โอเคคุ้ม
ご命令を。よくやった。もう案ずることは何もない。反撃に転じ、
โอ้ย
ガーデービーを撃つ。
อย่าตี มันเจ็บ
こちらをお受け取りください、
มือ โอ้ยเลิกตีสักทีเดี๋ยวกูก็ตายจนได้
レディ。必ず役立つものと存じます。
ขอเซฟก่อนเลยแล้วกัน นะเผื่อไว้ก่อน โอเค อยากได้กล่องมากครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหเจอแล้วอุ้ยโอ้โหมันก็จิ้มกูไม่เลิก อย่ายิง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 อีกทีเดียวกูตายแน่อุ้ยช้างช้าง เจอนกหน่อยเป็นไงหลบไป ช้างช้างช้างอย่าเพิ่งตีนะขอเลือด เลือดกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเต็มปิบโอ้ยขอบคุณมากกูไม่ตายละ มา แล้วเราไม่มีม้าสู้ทำไงวะเนี่ย
ガーデービーさえ倒せば戦いは終わる。象に巻き込まれぬよう、奴だけを狙えばいい。
อย่าเร็วมึงอยู่ไหนเนี่ยช่วยกูด้วย โอ้ยโอ้ย เพื่อเราจะตายไป ฮิวฮิวฮิว คุ้มกันคุ้มกัน คุ้มกัน
素晴らしきご活躍。
ขอบคุณ
英雄を解放すろうと見まごうばかりです。
น่ะ เฮ้ยเหนื่อยมากโอ้ย พลังกิฟนายยิงเราเหรอไม่ใช่นายสิต้องเธอยิงเอ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ กาเดวี่ เอา มาลุกขึ้นมา ย่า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  เอา มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ เอา มาหอกเจอหอกเปล่า เฮ้ย โอ้ย ขยันยิงกันจริงเว้ยธนู มีกันเยอะลึกไงโอ้ยโอ้ยไอ้ ยา มาว่ะ
この俺が負けるなどあってはならぬ。
แกมันกระจอก โอเคโทษทีครับโทรศัพท์เข้าครับหรือปิดเสียงด้วย เอาใหม่ เมื่อกี้มันบัฟขึ้นมาแล้วใช่ไหม มา โอ้ยขยันเคลี้ยงหอกจริงนะไอหมอนี่ ไปเก็บเลือดแป๊บหนึ่ง ใช่เลือดหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอให้ใช่ทีเถอะ ใช่ปะวะไม่ใช่นี่หว่า เอามึงอยู่นี่ตอนไหน สตันนานด้วยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหสตันนานจริง พอกันที ข้าจะไม่ทน มา ยิงจริงยิงจริงยิงยิงยิง เอาดิกูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว มันมองไม่เห็นมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เลิกยิงได้ไอ้ธนูบ้า เนี่ย โอ้โหอะไรวะยิงไม่โดนเลย ต้องใกล้ขนาดนี้ถึงจะยิงโดนล่ะ เอาไปอย่า จะตายแล้วมันจะตายแล้วไปข้ามมัน โอ้ยโอ้ย
こんなところで捕まるものか。
ข้าไม่ยอมมาจบอยู่ที่นี่หรอก ไร้สาระเนี่ย
我が兵による包囲は万全。
ทหารของข้าล้อมเจ้าไว้หมดแล้ว
逃げたとてすぐ捕まることだろう。
เจ้าไม่มีทางหลบหนีไปได้ มันตายแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไง ยังอยู่อีกเหรอ
俺は認めんぞ。
ข้าไม่มีวันยอมแพ้หรอก
撤退して再起を図る。
ข้าจะกลับไปตั้งกองทัพใหม่
ガーデービ様、
ท่านกาเดวี
神の決議に異議を唱えることがあってはなりませぬ。
การปฏิเสธผล การตัดสินของทวยเทพไม่ใช่เรื่องที่ควรทำนะได้โปรด
どうか覚悟を決めなさいませ。
ยอมรับการตัดสินนี่เถอะ
貴様！
นี่แก เอาเขาพูดดีๆไปแทงเขาเฉยตอนนี้ล่ะ
いたぞ、ガーデービー王子を捕らえよ。
ไปจับเจ้าชายกาเดวีมาซะปล่อยข้านะ
離せ！
マヘンドラ様。
ท่านมาเฮด้า
悲しむな。
อย่าได้เศร้าไปเลย
わしは使える主君を誤った。
ข้าน่ะ เลือกรับใช้คนผิดไป
愚か者にふさわしい最後を遂げるのだ。
นี่คงเป็นจุดจบที่ดีที่สุด ของคนที่โง่เขลา
ジャスワントよ、
จัสวันเลย
お前には何も
ข้าไม่สามารถทำอะไรเพื่อเจ้าได้เลย
報いてやれなかった。お前は
เจ้าน่ะ
道を
อย่าได้เลือกทางผิดไปล่ะ
たがえるな。そんな。
ไม่นะ ไปแล้ว
剣を収めよ。
วางอาวุธได้แล้ว
この戦いは
การต่อสู้นี้
お主らの国の行く末を決める
ไม่ใช่การต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อตัดสินชะตากรรมของอาณาจักรอย่างนั้นเหรอ
神聖なものではなかったのか。命を懸けて戦ったバハードルの名誉さえも
เกียรติของบาดุษ ที่สู้อย่างกล้าหาญเพื่อพวกเจ้า
無駄にするというのか。
มันเป็นเช่นนี้อย่างนั้นเหรอ
ソラセーナに、
โซลาเซลานี่
ソラセーナに、
แปลว่าอะไรไม่รู้
ソラセーナに。
ดูเหมือนจะเป็นการสรรเสริญนะ
ガーデービーは真意と勅命とに共に背いた。
กาเดวี่ฝ่าฝืนความต้องการของทวยเทพ
奴のためにこれ以上戦えば
ใครก็ตามที่ติดตามเขา
大逆罪の共犯となるぞ。
ถือว่าสมคบคิดก่อการกบฏยุคพักปี 321 เดือนกุมภาพันธ์
パルス歴321年2月、シンドラの王位をかけた親善決
การดวลต่อหน้าทวยเทพเพื่อชิงบัลลังก์ในชินดา
ダリウンの勝利に終わり、
ผู้ได้รับชัยชนะอย่างงดงามคือดาเร็ว
次期国王第二王子
และบัลลังก์ชินดา
ラジェンドラに定まった。
ก็ตกเป็นของ
世襲宰相マヘーンドラは決闘場での戦いに巻き込まれて死亡。
ราเชนดา เจ้ากรมวังมาเฮนดา ถูกสังหารในการต่อสู้
そして病が悪化した
อาการของราชาคาริคาราที่สองก็แย่ลงเรื่อยๆและก็สิ้นพระชนม์ในที่สุด
カリカーラ2世逝去する。一方、真意と勅命とに背いた
ในขณะเดียวกันกาเดวีถูกตัดสินประหารชีวิตเนื่องจาก
ガーデービーは刑死。
หันดาบใส่พระราชาและคิดก่อการกบฏ
シンドラジェンドラを国王とし、
ชินดาเริ่มต้นบนเส้นทางใหม่โดยมีราเชนดาเป็นราชา
新たな道を歩み始める。
アルスラーン殿。
ท่านอัสลัน
なるほど。
อย่างนี้เอง
あなたの口利きで解放されたのですね。
ท่านเป็นคนแทรกแซงเองอย่างนั้นเหรอครับ
ああ、お主の身柄は私が預からせてもらった。
คนของเจ้าอยู่ในการดูแลของข้าแล้ว
感謝するべきなのでしょうね。
ซาบซึ้ง ควรจะรู้สึกแบบนี้สินะ
ジャスワンと
จัดวัน
これからどうするつもりなのだ。
ต่อจากนี้จะทำยังไงอ่ะ
さて、
นั่นสิ
どうしましょうか。
จะทำยังไงดี
もはやこの国に私の居場所はありませぬ。
อาณาจักรนี้ ไม่มีที่สำหรับข้าอีกต่อไป
実はな、
ความจริงแล้ว
私もお主と同じなのだ。
ข้าเองก็เหมือนกับเจ้า
同じ？
เหมือนกับข้า
私の父上と母上は
ท่านพ่อและท่านแม่ดูเหมือนจะไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริงของข้า
本当の両親ではないらしい。私はパルスの王子なんて
ตำแหน่งของข้าในฐานะองค์ชายแห่งพระ
偉い身分ではないのかもしれない。
อาจจะไม่ได้สูงส่งอะไร ไปบอกเขาเลยแหละแต่ว่านะ
だがダリューンやナルサスたちは
ดาเรลและพวกนาซัต
それでもついてきてくれる。
ก็ยังคงจงรักภักดีต่อข้า
私はその思いに応えたいと思っている。
ข้าเองก็คงจะเป็นคน ที่ตอบรับความจงรักภักดีนั้น
お主も一緒に来てはくれないだろうか。
เจ้าจะไม่มากับพวกเราเหรอ กับท่านเหรอ
そこがお主の新しい居場所になればいい、
หวังว่าเจ้าจะได้พบสถานที่ของตัวเอง
そう思っている。
ข้าคิดแบบนั้น มาไหม โอเคครับ งั้น part นี้ผมขอจบที่นี้ก่อนละกันเนี่ยใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไปเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย